ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า ฝันเห็นท้องทะเลบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าจุดที่แกนโลกมีกระแสไฟฟ้าเข้มข้น ฝันเห็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าแปลว่าอะไร ฝันเห็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเป็นฝันดีค่ะ มีคนจ้องเล่นงานคุณ มีคนคิดร้ายคุณ แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง แถมศัตรูคนที่คิดร้ายคุณเนี่ย เขาจะพ่ายแพ้คุณ คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานอย่างมาก การงานของคุณเนี่ยจะมีความก้าวหน้าอย่างมาก คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณมีเทพคุ้มครอง คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนการศึกษา คุณเป็นคนฉลาดรอบรู้ มีภูมิปัญญาทางธรรมที่สำคัญเนี่ย ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณ คุณมีเซนส์ฝันแม่น ช่วงเนี้ยคุณมีเกณฑ์จะได้ไปวัด มีเกณฑ์ได้เครื่องรางของขลังดีๆ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง มีสิทธิ์ถูกหวยได้รางวัลใหญ่เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงเนี้ยคุณสนใจเกี่ยวกับหมอดูโหราศาสตร์ คุณจะได้เดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หน้าที่การงานของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง การงานการเงินดีมาก หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ช่วงเนี้ยคุณน่ะลิ้นเป็นสาลิกาลิ้นทองไม่ว่าจะพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ช่วงเนี้ยคำพูดเป็นเงินเป็นทอง มีคนชื่นชมในความสามารถ ช่วงเนี้ยคุณน่ะจะพูดเก่งมาก ไปไหนมาไหนเนี่ยก็มีคนชื่นชมในความสามารถ ท่านกำลังจะได้รับรางวัล อาจจะเป็นใบเกียรติคุณ ใบยกย่องเชิดชูเกียรติ ถ้วยรางวัล มีคนยกย่องในความสามารถ คุณมีคนเชื่อถือเยอะ คุณมีคนมองคุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดีงาม มีชื่อเสียงที่ดี ท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียงว่าเป็นคนจิตใจดีงาม เป็นคนดี มีคนยกย่องในความสามารถ เลขนำโชค ห้า เก้า ห้า เก้า รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปขอให้ท่านโชคดีค่ะ